มาเด้อจ้ะพี่น้องทุกคน ใครอยากมาเล่นหิมะกับย่าดาว ก็นอร์เวย์นี่จ้ะ มาเด้อเล่นหิมะประชดโควิด <laughs> หนาวหลาย นั่นหลายก็เหงาๆ เบื่อๆ ก็มาเล่นหิมะละกันแล้วจ้ะ มาเด้อจ้ะ เข้ามาจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง หนาวหนาว ไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาว ใส่เสื้อกันลมที่อุ่นๆ นิดหน่อยเฉยๆ เห็นหิมะตกก็เลยจะมาให้พี่น้องดูจ้ะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวให้ย่ากินกาแฟก่อน ย่าดาวจะพาลงไปเล่นหิมะข้างล่าง ให้ย่ากินกาแฟก่อน ย่าเพิ่งกินข้าวอิ่ม ย่าดาวกินข้าวอิ่มเมื่อกี้ เดี๋ยวได้ย่าดาวกินกาแฟจักแก้ว แล้วก็รดน้ำผักถั่วงอกกันเด้อ เปลี่ยนน้ำไอ้ถั่วงอกกัน ให้น้ำผักถั่วงอกเพาะไว้กันจ้ะ แล้วย่าดาวจะพาลงไปเล่นข้างล่างดูนะหิมะ มาเด้อจ้ะพี่น้อง เล่นหิมะละกันจ้ะ มา มา ย่าดาวพาเล่นหิมะจ้ะ แต่แรกก็ดูสักก่อนนะจ้ะเนาะ มาดูสักก่อนจ้ะ นี่จ้ะคือบรรยากาศหิมะบ้านย่าดาวเด้อจ้ะ เป็นอย่างนี้จ้ะ เห็นรอยคนเดินลงมานี่ นี่จ้ะ รอยคนเดินลงมานี่ ไปนี่จ้ะ นี่ก็รอยทางรถเซนโดลงไปโรงเรียนทุกวัน นี่ประมาณนี้จ้ะ มา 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 ที่นี่เล่นหิมะกันก่อน มาจ้ะที่นี่ หนาวเย็นเยือกพี่น้อง หนาวมือ พี่น้อง หนาวคักหนาวแน่จ้ะ มาเด้อ เล่นหิมะ อุ้ย อุ้ย หนาวเย็นเยือก หนาวหนาวหนาวเย็นเจี๊ยบเลย อุ้ย หนาวหนาวปวดมือ มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาเล่นหิมะกับย่าดาวจ้ะ นี่คือนอร์เวย์ทางเหนือ หิมะช่วงปลายฤดูกาลตกหนักใหญ่เลย ไปติดโควิดก็ไม่ได้ไปไหน จะไปเมืองไทยก็ไม่ได้ไป จะไปทำอะไรหาเพื่อนเดิงก็ไม่ได้ไป มาเล่นหิมะจ้ะ แก้เหงาแก้เซ็ง ขโมยไอเดียเด็กน้อยมาเล่นหิมะละกันเด้อจ้ะ สนุกดี มาจ้ะ มา มา สนุกกันนะเกหุ่นน่ะ ไม่ใครได้เล่นไหมจ้ะ มา ย่าดาวจิพาเล่นวันนี้ หายเหงาหายเซ็งเลยจ้ะ นี่แหละจ้ะ หนาวคักดูมือย่าดาว ดูมือย่าดาวพี่น้องนี่แหละเล่นหิมะ หิมะนอร์เวย์ทางเหนือ เฮ้ยหนาวคักพี่น้องเอ้ย ดูมือชาหมดเลย แล้วก็สนุกจ้ะเมื่อก่อนนี่เล่นคักกว่านี่ที่ใส่ถุงมือมากก็มัน ไม่ถนัด ล้อมันมือนี่แหละพี่น้อง จ้ะ จ้ะจ้ะพี่ดู จ้ะ ชวนหลานมาเล่นเขาก็แม่มาด่า เอ้ยนะจ้ะ นะค่ะพูดเนาะ ไปพี่น้องเล่นต่อจ้ะ หลังจากไม่ ลบหนาวนิดนึงในหลังคาชายคาบ้านที่ลงไปต่อนี่ลงบันไดก็ต้องลงดีๆเด้อจ้ะ มันลื่นกันนะเกนี่นะต้องระวังอย่าค่อยๆก้าวลง เพราะว่าหิมะตกใหม่ทั้งใต้มันเป็นหิมะเก่าข้างบนมันเป็นหิมะใหม่มันจะลื่น ถ้าเดินไม่ดีก็ลื่นมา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 เลยละกันได้แล้วมาเดินไปก็ย่าดาวนี่ แต่เดินก็ต้องระวังจ้ะเดินลงไปแล้วก็ค่อยนั่น จะให้พี่น้องดูเนาะจ้ะว่ามัน เดินลำบากไหมอะไรไหม จ้ะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละมามามาเดินเล่นก็ย่าดาวนี่ ถ้าเดินไม่ดีรองเท้าไม่ใช่น้องมาอังกฤษก็จะลื่นเอ๊ะต้นไม้ต้นนี้ โอ้ ไปหาอะไรเล่นกันนะ มาพี่น้องดูย่าดาวจะพาทำอะไร มาเด้อมาเด้อ สนุกดีกันนะแกหนึ่งสองสาม ขโมยไอเดียเด็กหน่อยเนาะจ้ะเล่นยังเป็นเด็กหน่อยเลย ว่าแก้เหงาได้แกพี่น้องนานแล้วไม่ได้เล่นปีนี้ก็เพิ่งมาเล่นนี่แหละจ้ะหิมะมันเพิ่งมามากตอนละลานี่ มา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 นอนกิ่งนอนเกียกละกันจ้ะสนุกสนุก เมื่อก่อนเล่นอยุ่งงี้แล้วพี่น้อง มาใหม่ๆกำลังบ้าหิมะ ยุ้ย มาเด้อมาเด้อ คนเฒ่าบ้า เหงาเนาะแก้เหงาเนี่ย ชวนพี่น้องมาเล่นดักให้มาเนาะ ฉันจะได้ไปหากุดปูกุดปลาอยู่เมืองไทยนานนี่ เฮ้ยก็เลยไม่ได้ไปเลยปีนี้ พี่น้องดูมือย่าดาด้วยจ้ะ ให้ดู ด้านข้างอาจจะปีนขึ้นไปไหวไหม ตกโอ้ยนั่นนะ เลื่อนจ้ะเลื่อน เลื่อนคักเลื่อนได้ ไปไหม เดี๋ยวจะขึ้นได้ให้พี่น้องดูทั้งหน้ากันนะจ๊ะ เดี๋ยวย่า นี่จะเป็นไงย่าเดี๋ยวย่าจะลองสไลเดอร์ลงมาเด้อ เดี๋ยวย่าไปดึงขึ้นไปมีสไลเดอร์ลงมามีของรองก้น ต้องจริงต้องมีแนวรองก้นก่อน ของเพื่อนบ้านแต่ของชายไปเล่น มาพี่น้อง ปีนขึ้นไปกับย่าดาว มาลุ้นกันจ้ะ ว่าย่าดาวจะลื่น ว่าย่าดาวจะทำสำเร็จขึ้นไปถึงหม่องสไลเดอร์ลงมาไหมจ้ะ มา มา โอ้ย นั่นลื่น โอ้ย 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 <laughs> เกาะลวดที่คุณปู่ทำไว้ให้ ดีโชคดีมีรั้ว ไปเอาที่เช็ดเท้าของนาบูของเพื่อนบ้านจ้ะ เดินไม่ดีก็ลื่นล้มเลยดิเนี่ย ขนาดรองเท้านี่ ไปอีกจักขั้นก่อน โอ้ย ตรงนี้แหละ มันขึ้นสูงไม่ไหว <laughs> ระวังเด้อพี่น้อง หลบดีๆ นะ มาแล้ว โอ้ย
สนุกพี่น้อง ดูอีกรอบเนาะ ไปไหวไหม ลื่นเมื่อไหร่ สไลเดอร์ สไลเดอร์พี่น้อง
ไป ไป ไปรอบอีกรอบ โอ้ย ลื่น โอ้ย นอ เจ็บเอวสุดมันแหละ โอ้ย ขึ้นไปยากแท้ โอ้ย แต่มันก็สนุกเนาะ อยากขึ้นไปให้พี่น้องดู มาพี่น้อง มาช่วยย่าดาวดึง มาจับมือย่าดาวดึงขึ้นหนึ่ง โอ้ย สนุกก็ทั้งสนุกทั้งปวดเอว ทั้งลื่นพี่น้อง ไป ค่อยๆ ขึ้นเอา มา แล้วมันก็สนุก สนุก สนุกคัก โอ้ โยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ตามขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เกาะไปเรื่อยๆ จะบุญมีรั้วบ้าน มาเด้อพี่น้อง รอบนี้มาลุ้นกันว่าย่าดาวจะเป็นยังไง ใครอยู่ทางหน้าย่าดาวตอนสไลเดอร์ลงมา หลบให้ดีนะ หลบให้ดี เจอแน่ๆ รถเมล์ก็มาละ คนมองเต็มเลย ดูคนเฒ่าเล่นหิมะ <laughs> แต่คนกันนี่เขาไม่แปลกดอกจ้ะ เขายิ่งดีใจพร้อม เอาหลบพี่น้องมา เอาระวัง
ชนกล้อง ชนกล้องเลย ไหลมาใส่กล้องเลยพี่น้อง โอ้ย โอเคละพี่น้อง คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้ะ ย่าดาวหนาวแหละ ย่าดาวจะขึ้นบ้านแล้วจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ชอบไหมจ้า ถ้าชอบก็กดไลค์ กดซับสไครบ์ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาว เดี๋ยวย่าดาวมีเวลาจะพาเล่นหิมะต่อเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ
นี่คือวิถีชีวิตย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะพี่น้อง ใช้ชีวิตในต่างแดนแบบหาอยู่หากินบ้านๆ แบบบ้านเองจ้ะ เก็บเห็ด ตกปูตกปลา หาอยู่แบบชาวบ้านเอง มีความสุขตามแบบบ้านๆ จ้า เข้ามาเลือกชมคลิปย้อนหลังกันได้จ้ะ เยอะแยะเลย มาดูกันเด้อจ้ะ